สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับน้องจัสมิน วันนี้ Daddy มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ อยากได้ปะ Daddy สั่งมาจากต่างประเทศเลยนะ รอของอยู่2 สัปดาห์เนี่ย นี่ไงเห็นไหมส่งมาจากต่างประเทศนะครับ จ้าก่อนจ้าช่วยกัน โอเค โอ้ ให้มีแกะเอาแกะดูเร็วมาแกะข้างล่างมาแกะข้างล่าง มาดูดิ ในนี้สั่งดูในรูปมันเหมือนห่อใหญ่มากเลยนะ <laughs> ในนี้อ่ะเดี๋ยวนี้จะบอกว่ามันมีลูกบอลอ่ะลูกบอลหลากสีอ่ะประมาณ100 ลูก
โอ้โห เข้าให้ดูด้วยตา
แล้วมันจะมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเป็นตะกร้าใหญ่ๆอ่ะสำหรับใส่ลูกบอลอ่ะด้วยอันนึงดูดิ ทำไมมัน
ถูกแค่นี้เอง
เท่าจัสมินเองเดี๋ยวดีจะขึ้นรูปที่ Daddy สั่งให้ดูเนี่ย Daddy สั่งดูใหญ่ไหม เนี่ยแต่ตัวจริงแฮป <laughs> ไม่เป็นไรมีแกะเลยรอดูกันดีกว่าก็ของออนไลน์เนาะเด็กๆ เราจะมีลุ้นลุ้นลุ้น ดีใจสุดๆเลย อ๋อ
อ๋อมี2ถุงไง
อ๋อโอ้ยเยอะอยู่นะอันนี้ นี่ไงอีกอันหนึ่ง
ไม่น่าจะถึงถุงละ100มั้งเนี่ย
ถุงละ50ถุงละ 50
เอาถุงละ 50เหรอ
ใช่ใช่แต่ดีจำผิดว่าถุงละ100
แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนตะกร้าเป็นเหมือนกรงอ่ะแกะออกเดี๋ยวมีแกะดูเลย
ใช่ไหม
หน้าไอแพดหน้าไอแพด
มาแล้ว โอ้โห
อุ้ยมันใหญ่อยู่
มันเป็นเหมือนคอกเลย
มัมมี่มันพับมา
จะมินดูมันมีที่เล่นอันนี้ด้วย
อ๋อโยนลูกบอลเหรอเป็นเหมือ่นแป้นบาสอ่ะแป้นบาสอ๋ออย่าดูถูกนะอุ้ยใหญ่ใหญ่
ใช ใช่ ไม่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 
โอ้ยใหญ่เลยอ่ะ
ว้าวชอบไหมมินจะแกะให้ ใครซื้อให้เนี่ย ใครซื้อให้ป๊าป๊าเหรอขอบคุณป๊าป๊าก่อนไปขอบคุณก่อนจุ๊บป๊าป๊าก่อน
ขอบคุณหรือยัง จุ๊บก่อน จุ๊บมา
เย้ฮ่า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  ว้าวเดินดูดิ
มีเด็กดีใจมีเด็กดีใจ
ว้าว ลูกบอลโยนอย่างนี้ค่ะมินดูค่ะ
โดมีอย่างนั้นใครก็เข้าหรือเปล่าต้องถอยออกมาอีกถอยออกมาอีก
โอ้โห ฉันมินยิ่งเล่นง่ายกว่ามีอีก
ดูเดี๋ยวนี้นี่ หนึ่งสองสาม
นี่ดูจัสมินนี่
เอ๊ะ
นี่
ว้าว
จัสมินนี่
ดูดิดูดิ ว้าว
มาแข่งกันไหม
มาเลย
ใครจะเข้า
หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งลูก
มีนะ ใครจะเข้าก่อน
เย้ เย้
ไม่เข้า เอาใหม่ได้ไหมเนี่ยจัสมินขวางอ่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 เย้
มามีเข้าแล้วลองดูเดี๋ยวดีต้องเข้าเหมือนกัน
อ่ะยกขึ้นยกขึ้นอันนี้จะทายโยนโยนโยน
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย
แตะมือเย้ เก่งเนาะ
โอ้โหมีก็เข้าได้เลยเหรอ
ใหญ่นะ
ใหญ่แล้วเนี่ยเด็ก ดูเด็กดีอยู่ระยะไกล โอ้โห สุดจัดมันไม่เล็กนะครับเด็กๆเพราะว่าที่มันเล็กในถุงอ่ะเขาพับมาเขาพับให้มันเล็กที่สุดแต่พอกางออกโอ้โหดูดิถ้าเอาจริงๆเนี่ย daddy เข้าไปนั่งได้เลยนะ3คนเลยนะเนี่ยใหญ่เนาะแบบนี้เนาะก็ใหญ่อยู่
โอเค
แต่ว่าลูกบอลนะ daddy จะบอกว่า <laughs> ลูกบอลมัน ในรูปอะมันดูใหญ่นะแต่ที่จริงมันดูเล็กมากเลย daddy ก็เลยสั่งมา100ลูกก็คิดว่า100ลูกอ่ะมันจะเพียงพอสำหรับกรงเนี้ยได้แค่นี้100ลูก ถุงละ50ถูกมากที่ส่งมารวมส่งรวมทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยราคาแค่313 บาทเท่านั้นเองรวมภาษีทุกอย่างหมดละรวมค่าจัดส่ง รวมค่าสินค้า ถ้าสั่งในบ้านเรามามี อันนี้เดี๋ยวนี้เห็นอยู่ห้างนะห้างสรรพสินค้าเนี่ยลูกบอลน่ะ50 ลูก299 บาทแต่อันเนี้ยถุงละ59 บาท <laughs> แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ รอของนิดนึงประมาณ2สัปดาห์ถือว่าเร็วนะมาจากประเทศจีนเนี่ย สนุกใหญ่เลย
จัสมินเหรอ
มันมีเนี่ย เล่นอยู่คนเดียว
เราจะนอน
นอนเลยเหรอ โอ้โห โอ้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
นอนเลย
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she Flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock.
Daddy อ่ะสั่งไปทั้งหมด2ถุง มันมีถุงละ50ลูก มาลองนับดูว่าจะครบ100ลูกไหม โอเคแบบนี้เริ่มนับได้เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
40 48 โอเคถุงละ50อันนี้ถุงหนึ่งละ50คำนวณด้วยตา
เหมือนจะไม่พอเลยนะเนี่ย
<laughs> เอาถ้าไม่พอก็แปลว่ามีการแจ้งสคบ <laughs> โอเคถุงที่ 2จะครบไหม50
ไปต่อถุงที่สอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46
7
47 48 49 50
8 โอ้ ยครบ
แล้วไป รอดตัวไป
แต่ว่าร้านที่เราสั่งอาจจะทุกร้านแหละเนาะแบบนี้เนาะแค่นี้เองเขาก็คงไม่โกงเราหรอกนะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย ในราคา59 บาท <laughs> เราต้องคุ้มค่า โอเคสรุปคือครบ
E, U, E, U, E, U, E, E, U, E, E, U, E, U, E, O, E, W, U, E, E,
เล่นสินค้าจีนเลยพูดภาษาจีนเลยเหรอ
Y, E, E.
โอเคแล้วเจอกัน EP หน้า EP นี้น้องจัสมินมารีวิวสินค้าที่สั่งมาจากประเทศจีนให้ดูแล้วมาดูกันว่าสินค้าตัวนี้น้องจัสมินจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างจะเล่นอะไรได้บ้างเรามาพบกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย